ทำให้มีอาการชาลงที่ขา หรือมีอาการชาที่มือควรที่จะทานอาหารประเภทใด เช่นในพวกข้าวผักหรืออาหารประเภทมังสวิรัติตลอดชีวิต ก็อาจจะขาดวิตามินตัว B12 นี้ได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในหลาย ๆ ครั้งที่คนไข้ที่มีอาการชา ไม่ว่าจะชาจากปลายประสาทเป็นโรคเหน็บชา หรือชาจากการที่มีอะไรมากดทับที่เส้นประสาท เช่นในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำให้มีอาการชาลงที่ขา หรือมีอาการชาที่มือจากคนไข้ที่มีพังผืดรัดเส้นประสาทข้อมือ ในคนไข้กลุ่มนี้ควรที่จะทานอาหารประเภทใดเป็นพิเศษ เพื่อที่จะช่วยลดหรือบรรเทาอาการชา ลองมาติดตามดูนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปชมกันเลยค่ะ ในคนไข้ที่มีอาการชาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่หลังหรือที่ต้นคอทำให้มีอาการชาลงมาถึงปลายเท้าหรือปลายมือ หรือในคนไข้ที่เป็นเบาหวานแล้วมีปลายประสาทอักเสบ มีอาการชาตลอดเวลา หรือบางคนจะมีอาการชาลักษณะที่จะเป็นออกร้อน หรือรู้สึกเย็นๆ รู้สึกเสียวแป๊บ หรือชาเหมือนมีอะไรมาไต่ บางคนชามากจนกระทั่งไม่รู้สึกอะไร ในคนไข้กลุ่มนี้ควรที่จะทานอาหารที่มีวิตามินที่ช่วยบำรุงปลายประสาทนะคะ ซึ่งหลักๆก็คือเป็นวิตามิน B ค่ะ อาหารที่มีวิตามิน B มาก จริงๆแล้วก็อยู่ในอาหารที่เราทานกันอยู่เป็นประจำนะคะ เช่นในพวกข้าว ผัก หรือเนื้อสัตว์สำหรับวิตามิน B1 ก็จะมีมากอยู่ในข้าวประเภทที่ไม่ขัดขาวนะคะ ข้าวสีขาวๆที่เราทานกันอยู่จะมีวิตามิน B1 อยู่ค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ ดังนั้นในคนไข้ที่จำเป็นต้องทานอาหารที่เพิ่มวิตามิน B1 คือควรจะทานข้าวที่ไม่ขัดขาวนะคะ เช่นในข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องก็จะมีวิตามินอยู่มาก รวมไปถึงในเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อหมูแล้วก็ไข่ก็จะช่วยเสริมวิตามิน B1 ได้ค่ะสำหรับวิตามิน B2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ พบมากในข้าวไม่ขัดขาว ข้าวสาลีกะหล่ำปลี แคนตาลูป นม และก็ไข่ค่ะ วิตามิน B6 ที่จะช่วยสร้างสารสื่อประสาทในสมอง ก็จะมีมากในข้าวไม่ขัดขาวเช่นเดียวกันค่ะ แคนตาลูป นม ไข่ รวมไปถึงเมล็ดถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆ แล้วก็จะมีในเครื่องในสัตว์ แล้วก็พวกปลาต่างๆด้วยนะคะ และวิตามิน B ตัวสุดท้ายที่จะช่วยลดอาการชาหรือบรรเทาอาการชาได้นั่นก็คือวิตามิน B12 ค่ะ จะมีมากในพวกเนื้อสัตว์นมและก็ไข่ ดังนั้นในคนไข้ที่รับประทานอาหารเจหรืออาหารประเภทมังสวิรัติตลอดชีวิตก็อาจจะขาดวิตามินตัว B12 นี้ได้ ถ้าหากเริ่มมีอาการชา มีปลายประสาทอักเสบ หรือต้องการป้องกันอาการเหล่านี้ คนไข้ที่รับประทานอาหารเจตลอดชีวิตอาจจะจำเป็นต้องทานเป็นวิตามิน B12 เสริมนะคะ วิตามิน B เป็นวิตามินที่สามารถละลายได้ในน้ำนะคะ ดังนั้นก็จะถูกขับออกทางเหงื่อทางปัสสาวะได้ ในบางครั้งที่เราทานวิตามิน B ในอาหารเข้าไปเยอะๆ มันจะไม่ได้สะสมนะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะทานอาหารเหล่านี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ รวมไปถึงในคนไข้ที่ได้ทานวิตามิน B เสริม เช่นเป็นพวก B1612 หรือวิตามิน B รวม ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะได้รับวิตามิน B ที่สูงเกินไป หรือว่าทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานจะทำให้เกิดวิตามิน B สะสมในร่างกายจนเกิดพิษได้ ถ้าหากเราทานในขณะที่คุณหมอแนะนำก็ไม่ต้องกังวลณจุดนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในคนที่ดื่มสุราเป็นประจำหรือมีการสูบบุหรี่ก็อาจจะทำให้เกิดการขับออกหรือการไม่ดูดซึมของวิตามิน B เข้าไปในร่างกายทำให้คนไข้ที่ติดสุราเรื้อรังหรือมีการสูบบุหรี่เป็นประจำเกิดอาการชาได้ ดังนั้นก็ควรลดละเลิกสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ส่วนในคนไข้ที่เกิดอาการชาจากการที่เส้นประสาทเกิดการกดทับที่พูดมาข้างต้น เช่น คนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่บริเวณต้นคอหรือที่หลังหรือมีพังผืดรัดเส้นประสาทที่ข้อมือ การทานวิตามินเสริมที่ได้จากอาหาร ในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรหากเราไม่ไปลดการกดทับของเส้นประสาทเหล่านั้นด้วยวิธีการรักษาอื่นๆค่ะ ดังนั้นในคนไข้ที่เป็นโรคเหล่านี้ ถ้าหากได้รับประทานอาหารที่กล่าวไปแล้ว หรือบางคนอาจไปหาวิตามิน B มารับประทานเสริม แล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ก็ควรที่จะได้รับการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับสุขภาพ ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระส่งตรงให้ทุกท่านถึงบ้านเลยนะคะ รวมทั้งเรามี Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดถูกใจและกดเห็นก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพ อยากสอบถาม อยากปรึกษาเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ @บัณฑิตคลินิก @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างใต้นี้นะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 085-369-9977 085-369-9977 ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ